ถือว่ายกแรกแหกมานใบอ่อนย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาเด้อป่าป่วยเด้อ เพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปใดกะเจริญไปใดบ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พ่วงพันเสียงเรไลคุณพ่อวีระโชคคำกองคุณแม่สุวรรณปากคมผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลาเมื่อนี้ผู้ขาขอยกไว้เหนือเก้าเท่าเหนือหน้าผากสาธุต่อล่องลงมากราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานมื้อนี้พอไปด้วยกราบสวัสดีไปยังทางท่านผู้นำของเฮาผู้มาเปิดการเปิดงานเจ้าหน้าที่รักษาการรักษางานพร้อมทั้งกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ้านขวาวเนาะแม่เนาะตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาวผู้สาวและผู้บ่าวข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ให้เกียรติมานั่งฟังลองฟังล่ำเมื่อนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพนำกันเนาะแม่เนาะเป็นจังใดเมื่อนี้คอยไปคอยมาเด้อแม่เด้อเมื่อนี้มาควบคู่กับไผหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือได้ยินแต่เสียงพี่น้องประกาศว่าเมื่อนี้หมอลำแบ่งเคิงมาเด้อพะนาแม่สิแบ่งเคิงคือว่าบ่ฮือสิเอาเบิดถ้าถามเล่าเบิ่งเด้อหาเพราะฉะนั้นแล้วพ่อนาผู้บ่าวหมอลำจังสีแล้วเกี่ยวฝากตอนผู้สาวหน้าห่านจักหน่อยบัดนี้หมอแค้นโจเฮาไป ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวย่อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยแก้วสลับกาบคอยฟังและอร่อยหูมาพบพ่อโยสู้สู้เพิ่นขวาเขาส่วนนางมัวเมาลงมาละมึนยืนใส่เต็มที่เด้อข้าวในสตินางตั้งบ่เทียงมาเด้อปีมาเด้อปีมาเห็นสีกำใจอยากแห้งสอนบึงเด้พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิตีว่าเกลูกเกเลบ่แน่เหลียวจะผู้เขียวใบหมอนบ่อ่อนตามานอนจอมใจเจ้าบ่ไม้เปียงเฮียงหวมจอมใจเจ้าบ่ไม้เปียงเฮียงหวมสิขอดมรักไว้ชายกูผู้ดีปีลีผู้แก้มเจ้าปีลี หันแก้มไปให้อีแม่เบิ่งในผลผู้อยู่ไต่ศาลากะอยู่มาอยู่ไก่แถวบัดเนี่ยเห็นแก้มหมอลำบ่ละแม่ไปนั่งไก่แท่นอ เอาจังสี่ขันบ่ทั่วถึงเด้อลูกสาวหลาสิเป็นตัวแทนจับให้เบิ่งเด้อแม่เด้อว่าแก้มเขาปีลีอีหลีบ่ ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีโอ้มันย่ำมือเว้นเนาะมันก็บ่ปีลีปานใดล่ะแม่มันอยากแหล่จักน้อยหนึ่ง ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีโอ้ย ลีอยู่แม่น้อยหนึ่ง <laughs> ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลี สำนีเจ้าสีบ่แลเลียวสีบ่ไม้กลมจะสั้นบ่แก้มอ่อนทามหมอลำจะสีบ่อยากได้อยากได้บ่เมียหมอลำ อยากได้เมียคู่ หมอลำจะสิบ่อยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูโอสะลองใจหนูเกิดพอบัวบานเย็นเห็นใจน้องละบ้องเมินเออใส่เห็นใจน้องละบ้องเมินเออใส่สิพอเทียมเทียบแบบบ่น้องไอซ้ำนางพอดอกตางหอมดอกกานิกาดอกบัวพาลำดอกได้กินชนชมชื่นถ้าจึงกินได้ละคือกับติมหลอดบอกนั่นเด้อบอกว่าโจดว่าเจ้าชาวบ้านบ่เห็นสาวนางน้องสาวนางน้องบ่แม่นว่าเล่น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 ละขอฝากความไม่มิดเอาให้ติดพัวพันละกอมกันเป็นก่อนไปนอนนำไอเมียหลังของพี่ถึงเด้อพี่ถึงเด้อพี่ถึงสิมีหมื่นแต่สินำขัวฝ่าฟันหากมีสิ่งกีดกันฟันต่อล้อโลดเอาให้จดราคาน้องจังสิยอมมันได้บ่สมใจมันและบ่หวังของมันง่ายสงครามเด้อสงครามเด้อสงครามญาติผู้ชายอย่าให้คนซาถึงซาแล้วจังสิหนี ป้าดใบสีแดงๆเริ่มออกเริ่มสุกไปได้บัดเนี่ย โอ้คนเก่งรูปหล่อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาพี่โจมารับตังก่อนให้มา300 บาทให้ได้ขึ้นจาก300 ล้านเด้อคุณพี่เด้อ นี่ละเริ่มสุกไปนาเด้ออภิ
ครับเก่งมากหู้จักความจังเลย เอามาให้ผัวละร้อยละร้อยหู้จักความมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผม อยู่ดีมีแหงเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
นี่ละคนสิ ได้ดีไปหนาหูจักความ จะเสติอีขอเสตามไปส่ง จะเสติอีขอเสตามไปส่ง ปอดปงละบังไหมในอุราปอดปงละบังไหมในอุราหรือว่าพันระยะของพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหมหรือว่าพี่เสียใจมาไปเห็นหน้าแฟน รักเธอรักแน่ใจจง รักเธอรักแน่ใจจงหากคุณพี่ตกลงฉันจะไปส่งเธอรับรักบ้างไหมจะไปส่ง รับรักบ้างไหมจะไปส่งคิวกุ้งขอจงปราณีหากคุณพี่เห็นดีขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวแท้แล้วสับแนบเพชรจังหวะบ้านแต่มาลงก่อนใส่กันใส่กันมาลงก่อนใส่กันนะ เอาไปซ้ำนี่ละเกี่ยวหลายมันสิมายาก ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแม่เนาะเกี่ยวย่ามมือเว้นมันกะบ่คือย่ามมือคืนปานใดเฮียออกยกแรกมันกะพ่ออยู่ใกล้กันอยู่เด้ ยกสองมาแล้วจักว่ากินอีหยังเนี่ยบ่กล้าใกล้เขาปานใดเอาเพราะฉะนั้นแล้วยกแรกแหกหมานไหวอ่อนยกคู่ไปแล้วเกี่ยวบาหมอลำกะเกี่ยวไปแล้วเดินดงหามองอวยมองล่องบัดนี้หมอแค้นโจ เข้าป่าเด้อบัดนี้ป้า ใส่เกิบบูดเด้อใส่เกิบหยังล่ะเด้อเนี่ย โอ้ใส่บูดพอดีเลย มันสิเหยียบน้ำสิผ้าเดินดงพงปลาได้บัดเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ แม่นผัวผู้ใดล่ะเฮ้ เป็นตาเว้าง่ายฟังความอยู่ดอกแม่ ได้ป๋าเล่าเป็นผัวกะได หมอแค้นกับเป่าดีปานหมานะแม่ <laughs> หมอรับผู้ชายกับล่ำดีปานหมา ปานนักดนตรีก็เล่นดีปานหมา ผู้ฟังหน้าเวทีก็ฟังดีปาน เทวดาถ้าตัวผู้ใดสิว่าแนวนั้นเนาะสิได้ออกบ้านเจ้ อาลาฮานีฮานีขนอซ้ำนีสากอนนอลุงสิจงก่อนหลังงับฟังมันเสียเดินไปนะหาก่อนละมาต่อเดินไปนะหาก่อนละมาต่อเอาละนออาละนอหางฟังไว้วอนดึงถ้าเด็กมาอากาศพายเผยสิเลยเดินลงเป่าไปแค่น้อยอ่านหนังสือลายซอยเผาแค่เสียงพอยพอย เอ้ย เอ้ยเป่าให้เสียงพ่อยพ่อยสาวเจ้าเข้าใส่นี่ไปชมป่าไว้ไปตั้งดีตั้งละผู้ออกจากห่างก็เลยลำแลเดียวมีกะยอมห้างบังแค่ทางกลางดาวจังละว่ามือกว่าหนาวลำดงหอมหัวละเธอนั้นเด้อดังมือปีสมานั่งน้องนางเสาดงเอ้ยดงละดงเอ้ยดงละมึงสร้างหอมอดเอามีตั้งแต่แนวเดียว แนวเดียวสาวนางเที่ยวทางลัดป่าพงดงกงสกุณามันดอกอภัยในด่านป่าหรือแม่นเสือสะสังน้ำเป่าวีพีหรือแม่นเสือสะสังน้ำนอแนวคนจังได้เอาต้นเกี้ยวผู้เดียวเที่ยวนั้นหนูได้ยินเสียงน้ามาเดินดันดันต่อยอนั่นนานั่นนาขยโยกขายกย่างย่างเดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแก้มบางว่ามันมาอ่อน ขอบพระคุณนะคะ
ดูประจำเลย
ดูประจำค่ะ
ใน ATM
อ๋อในโทรศัพท์ไม่หล่อขนาดนี้ตัวจริงเป็นยังไงคะ โอ้ยขอบพระคุณนะคะว่าแถมขึ้นได้บ่เนาะ <laughs> ตัวจริงหล่อมากและสวยมากกสันว่า ค่ะ
คุณเด้คุณนายเพิ่นมาตายโสธรพุ่นเด่นนี่ โอ้ขอแบ่งเคิงเห็นในโทรศัพท์บ่รอบ่งามปานนี้ปะนะบัดมาเห็นตัวจริงนะโอ้ผู้งามก็ในโทรศัพท์อีกปะนะว่าเอาถ่ายรูปก่อนนะครับ เอาเป่าไปบ่แบ่งดอกเสียงนั่น 1 2 3
อ๋อค่ะค่ะ มันมาอ่อแอกขันงาให้ทั้งห้องบัดฟังไปฟังมาว่าแม่นเสียงชายเอ็นว่านางเอ๋ยถ้าไอแน่ไอแน่ไอแน่เด้นอนวลเอ้ย ขอบพระคุณนะคะ